เกิดอะไรขึ้นกับบอสบอยศิริชัย หัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยครับผมอ่าตั้งแต่เราเห็นที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วแล้วก็ลงสตอรี่รัวรัวรัวมาก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อ่ามีโพสต์คำคมชีวิตคู่ด้วย
อา
แล้วก็ยังมีโพสต์เหมือนแชร์โพสต์แบบว่าเป็นเนี่ยคำคมชีวิตอะเนาะ
ธรรมะ ธรรมะด้วยนะเกี่ยวกับธรรมะอะไรด้วยอืม
อืมออกมาเนาะ อืม
มีธรรมะด้วย
อ่ะ
มีอะไรด้วย
ครับก็เห็นเปลี่ยนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
อืม ค่ะ
มาเป็นรูปของคุณพ่อใช่ไหมพี่ญาย่าอืมอ่ะพอทีนี้ก็มีแฟนคลับมาคอมเมนต์กันมากมายเลย
ค่ะ อา
คนแรกก็บอกว่ารักน้องทั้งสองคนนะ ห่วงใย
ค่ะ
ห่วงใยเด้อบอสซออืม
ค่ะ
รักทั้งสองอ่ะกำลังใจนะครับรัก
ค่ะ
เอ บี
อือฮึ
อ่า ก็เป็นกำลังใจเนาะ
อือฮึ
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกำลังใจ
ค่ะ
อืมอันนี้นะ แล้วก็ทีนี้มาดูสตอรี่กันหน่อยดีกว่า
ใช
สต่อรี่ที่บอสบอยศิริชัยได้ลงอันแรกเลยพี่ย่า
โอ้โฮ
อ่ะ
อันแรกเลย ชีวิตคู่คือ แล้วก็เป็นหัวใจสีขาวเนาะ
ครับ
การประคับประคองกันเป็นลมใต้ปีกของกันและกัน และแข่งกันยอมแพ้คนรัก คือการลดอีโก้ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ศัตรู จงทะนุถนอมกันทั้งกายวาจาและใจ
อืม
อาวุธของความรักคืออ้อมกอดมิใช่อื่นใด คิดจะเอาชนะคนรักสักวันเราจะแพ้ ความรักแปรเปลี่ยนได้ทุกวัน บางวันรักน้อย บางวันรักมาก แต่ถ้าความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันในวันแรกยังคงอยู่ ชีวิตคู่จะรอด รักนิรันดร์กาลไม่มีหรอก รักกันทุกวันมันจะเป็นนิรันดร์โดยไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้เป็น
อื มฮึอ่ะอันแรกนะครับ
สตอรี่แรกนะคะ
อ่าอันที่สอง
ค่ะ ปีนี้ไม่เหลืออะไร เหลือหัวใจไว้สู้ต่อก็พอแล้ว อืม
อื ม
ว่าอย่างงั้น
อืมฮึ
นี่ สตอรี่ที่สอง ค่ะ
อืมอ่ะที่สามเป็นธรรมะ
อันที่สามนี่เป็นธรรมะเลย นี่ที่พี่ญาญ่าบอกนะคะ
อือฮึ
อีกไม่เกินร้อยปีก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว อย่าทุกข์มาก อย่าเครียดนานเกินไป ฝึกปล่อยวางบ้าง ในสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ทำใจให้เบิกบาน ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อยู่กับการทำความดีและมีความสุขในปัจจุบัน ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด นี่แหละคือเวลา บางคนเวลาที่เหลืออยู่ น้อยกว่าเวลาที่ใช้ไปแล้ว จงใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่ามากที่สุด
ครับผมอันนี้ก็คือ
หมดหรือยังคะ
อันที่สาม
อ่ะ ยังเนาะ
อ่ะต่อมาก็สตอรี่สุดท้ายก็คือเป็นเป็นรูปโปรไฟล์ของซอแอนอรดีนั่นแหละที่ได้เปลี่ยนมาเป็นสตอรี่เออมาเปลี่ยนโปรไฟล์แบบออกโทนสีขาวดำเมื่อเช้านี้
อ่ะ เป็น อันสุดท้าย ค่ะ ใช่ อืม นี่
ยังไงเอ่ย
นี่เกิดอะไรขึ้น
อืม
หลายๆคนก็ตกอกตกใจกันเลยทีเดียวว่า เอ๊ะ บอสบอย ปกติเขาก็จะโพสต์เรื่องงานไลฟ์สดขายของนู่นนี่นั่น
อือฮึ ใช่ใช่ครับ
หรือแบบเชิญชวนแฟนคงแฟนคลับไป ไปตามงานนู้นงานนี้ที่เขา ที่เขาจะไปทำการแสดงในคืนนี้
อืม
แต่เช้าวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับผม
อืม
อ่า ตั้งแต่เห็นอันแรกก็คือเปลี่ยนมาเป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปคุณพ่อ
ค่ะ
เอ๊ะ คิดถึงคุณพ่อหรือเปล่า อา
โดยปกติแล้วอะ คนเรานะบ่าวโจ้ คนเราถ้าเกิดรู้สึกว่าเศร้า หรือว่ามีเรื่องอะไรในใจที่ไม่สามารถระบายหรือพูดกับใครได้เลยเนี่ย อย่างตัวเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะคุณพ่อเสียแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ อือฮึ
ก็จะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
อื
อืมดิฉันก็เหมือนกัน
ม
ถ้าเกิด
อ๋อ ๆ ใช่
เวลาไม่สบายใจอะไรฉันก็จะเปลี่ยนโพรไฟล์เป็นรูปแม่
ๆ ๆเนาะ
หรือรูปคุณพ่อ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฉันรู้สึกว่า
อือฮึ
ฉันคิดถึง คุณบอยก็น่าจะในลักษณะเดียวกันว่า
ครับ
น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ ที่ไม่สามารถคุยกับใครได้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนรูปโพรไฟล์เป็นรูปนี้แล้วกัน
อืม
แต่ไม่ใช่เรื่อง
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเป็น เปลี่ยนเป็นขาวดำมืด หาทางออกไม่เจอ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากคนจะเปลี่ยนโพรไฟล์เป็นสีดำใช่ไหม
อือฮึ
แต่คุณบอยเปลี่ยนเป็นรูปคุณพ่อ
อืม
ก็น่าจะมีเรื่องบางอย่างที่
อือฮึ ไม่ ส
ทำให้คิดถึงคุณพ่อ
อืมประมาณนั้นแล้วพูดถึงว่า
อาๆใช่
อย่างเราดู Story เมื่อกี้
อือฮึ
ใช่ไหม ตั้งแต่อันแรกชีวิตคู่
อืม นี่ไง
อันที่ สอง ที่บอกว่าแชร์ของกวีอินดี้มา อันที่สาม
ค่ะ
เป็นธรรมะ
ค่ะ
นะครับ แต่อันที่ สี่ ก็คือเป็นรูปโปรไฟล์ของซ้อแอน อรดี อา ซึ่งซ้อแอน อรดีก็เพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีขาวดำเหมือนกัน
ค่ะ เป็นรูปนี้แหละ
อ่า หลาย ๆ คน แต่ว่าหลาย ๆ คนก็โยงว่า เอ๊ะ เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช
อา มาดูหน่อย
่
นี่ ตั้งแต่เมื่อเช้าตื่นมาก็ตกใจแล้วนะ
ค่ะ
เห็นซ้อแอน อรดี ตอนแรกเห็นแชร์เพลง เพลงเศร้าออกมาก่อนนะ
นี่ก่อน ไม่มีฉันในใจเธอ
อืม
โอ้โฮ ชื่อเพลงก็
ชื่อเพลง
เนาะ ชื่อเพลงก็คือเศร้าแล้ว
ครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรูปโปรไฟล์แบบ ดูเศร้า ๆ เป็นพื้นหลังออกเป็นดำ ๆ เนาะ ใช่ไหม
เป็นคุมโทนน่ะค่ะเป็นโทนดำ
เออ
เป็นโทนดำ
ครับแล้วก็มาเนี่ย มาเห็นโพสต์ของคุณแอนอีก อย่างงี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยนี่แหละ โพสต์คุณแอน เราอาจจะอ่านไหม
อา อ่านให้ฟังหน่อยอะ
จะอ่านไหมสักหน่อยไหม ไหน ๆ เราก็คือคุณบอยก็ได้เป็นลง
อืม
Story ขนาดนั้นแล้วเนาะ
ใช่ๆ ๆ อา
อะ คุณแอนได้โพสต์แบบนี้ค่ะ คุณแอนจากเฟซบุ๊กแอนอรดีนะคะบอกว่า
ครับ
ถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆ หนูคงไม่ยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะ เพราะชีวิตมันก็คือชีวิตอะค่ะ หนูมีเวลาโสดแค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำ หนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่ เพราะหนูรักเขา แต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนู หนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะ
อืม
หนูก็รักสามีหนูคนเดียวจริงๆ อา เป็นชีวิตคู่อีกแล้ว
อือฮึ
อะ
อะ วิเคราะห์ประโยคนี้หน่อย
ค่ะ ทีละประโยคเลยไหม
อืม
ทีละประโยคเลยไหม
อะฮะๆๆอาโอเคมา
เอาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเลยไหมคะ ถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตหนูเนี่ย หนูคงจะไม่ยอมเลือกที่จะแต่งงานหรอกนะ
อืม
อา
อา เพราะฉะนั้นเชื่อใจแล้วก็จริงใจ
อา อา
แล้วก็รักแหละ ก็เลยได้แต่งงานใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อา เพราะชีวิตมันคือชีวิต
ใช่
หนูมีเวลาโสดแค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำ ก็คือมีเวลาโสดที่
ตรงเนี้ย
อา
ที่จะมาใช้ชีวิตคู่อะจริง
ใช่
ๆ เขา คุณแอนน่ะสามารถยังแบบ ฉันยังใช้เป็นคำว่าแฟนอยู่ก็ได้นะฉันยังมีสถานะกั้นกลางอยู่
อือฮึ
ก็คือ
อืม
ฉันคือขอแบบใช้ชีวิตโสดของฉัน ฉันจะไปไหนทำงาน คือฉันไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอยู่เหนือการควบคุมของใครแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่อา
แต่อาอืมอา
ฉันเลือกที่จะมีแฟนในตอนนั้น
อา
ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ฉันรักเขา นี่ไง เพราะหนูรักเขา
ใช่
แต่
อืม
ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนู
อืม
หนูก็สุด ยากจะอาจจะอธิบายค่ะ
อืม
อืม อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน
อ่ะตรงนี้ก่อนเวพักตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะ ตรงนี้นะอ่ะฮะ
คือ คือตรงเนี้ยคือต้องบอกว่า
ถ้าเขาไม่เชื่อในตัวหนู
ถ้าเขาไม่เชื่อถ้าเขาตรงนี้คือน่าจะเป็นคุณบอยแหละ ถูกไหมถูกไหม
อ่าฮะ
อันตรงนี้คุณแอนพูดถึงน่าจะเป็นคุณบอย
อืม
ถ้าเขาไม่เชื่อในตัวหนู หนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะ แต่ประโยคสุดท้ายนี่สิ
ก็บอกอีกว่าหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆ
อ่า
คำว่าจริงๆก็คือ
อ่า ต้องมี
หนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆ
ต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณแอนได้ออกมาโพสต์โพสต์นี้
อือฮึ อืม
ต้องมีเขาเรียกว่าอย่างก่อนหน้านี้เนาะบ่าวโจ้เนาะก่อนหน้านี้ก็จะชอบมีแบบว่าคนชอบส่งแชทนู่นนี่นั่นไปหาสายป่วนสายปั่นทั้งหลายแหละ
สายป่วน อืม
ไปไปหาทั้งคุณแอนคุณบอยค่ะ น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ที่เป็นประโยคที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่สบายใจ
ครับ
อ่ะทั้งคู่เกิดความเขาเรียกว่ากินแหนงแคลงใจกัน
ไม่เข้าใจกัน
อ่าไม่ไม่ไม่นู่นนี่นั่นกัน
อืม
ทำให้คุณแอนถึงต้องบอกว่าหนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆนี่
อืม
เป็นประโยคนี้อืมนั่นแหละ
อือฮึ อืม
อย่างไรเกี่ยวข้องกันหรือไม่บ่าวโจ้จงวิเคราะห์
ขอเดี๋ยวขอดูไม่ว่ามี
อ่ะฮะ Story ไหมฮะไม่มีนะคุณแอนไม่ได้ลงอ๋อ
เนี่ยสี่ชั่วโมง
นี่ไงผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เธอซึ้งได้แค่นี้ให้เธอหมดแล้วเท่าที่มีเพลงนี้เนี่ยเท่านี้ยังดีไม่พอหรือไงและอยากจะถามว่าที่เธอหวังมันแค่ไหนต้องดีพร้อมสักเท่าไหร่มันถึงจะได้ดั่งใจของเธอโอ้ย
อืม อือฮึ อืม อ่ะ ขอใหม่อีกรอบหนึ่งสิเป็นเพลงเหรอ
อันนี้เป็นเพลงนะ ผู้หญิงคนหนึ่ง
อันนี้เป็น story ของซอแอนอรดีนะครับ
สอสอรี่ค่ะผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เธอซึ้งได้แค่นี้ให้เธอหมดแล้วเท่าที่มีเท่านี้ยังดีไม่พอหรือไงและอยากจะถามว่าที่เธอหวังมันแค่ไหนต้องดีพร้อมสักเท่าไรมันถึงจะได้ดั่งใจของเธอ
อืม
ดิฉันคุ้นๆน่าจะเป็นเพลงอะ
ใช่ไหม อ่ะ โอเคครับอ่ะ
โอ้โห
เราก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันครับ ส่งกำลังใจให้บอสบอยสิริชัย ซอแอนอรดีเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจอปัญหาหรือเจอเรื่องราวหรือเจออุปสรรคอะไรอยู่ ก็ขอให้ผ่านทุกเรื่องราวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีแล้วกันครับ
อือฮึ เพราะว่า
ถ้าถ้าหรือว่าถ้างอนกันอยู่หรืออะไรกันก็อยากให้คุยกันปรับความเข้าใจกันเนาะไม่อยากให้ปล่อยไว้นาน
เพราะทุก
เพราะว่าสายสายปั่นก็รอรอช่องว่างอยู่พวกเนี้ย
อ่ะฮะ ใช่เราอย่าอย่าเป็นอย่ามีช่องโหว่บอสบอยกับซอยอันนี้เป็นกำลังใจนะคะ
อ่า ครับ
คือตอนนี้คือสายถ้าเป็นสายปั่นสายป่วนจริงๆตอนนี้เขากำลังยิ้มเลยแหละ
อ่า
อ่ะเขากำลังยิ้มเลยแหละเพราะว่าไม่เห็นแบบบอสบอยซอแอนอย่างเงี้ยโพสอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
สายปั่นสายป่วนยิ้มได้แหละว่าโอ้เขาทำสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราสองคนอ่ะขอเป็นกำลังใจให้บอสบอยกับซอแอนว่าอย่าให้เขาทำสำเร็จ
ครับ
รีบเขาเรียกว่ากลับมาเขาเรียกว่ากลับมาแบบว่ารักกันเหมือนเดิม สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้บ้าน เอ บี เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าเราเห็นทุกครั้งก็คือทั้งบอสบอยแล้วก็ซอแอนเนี่ยเขากลับมาหวานชื่นกันทีไรเนี่ยเรามีความสุขไปด้วยเลยอืม
ใช่ครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับนะ
ค่ะ
สู้ๆเนาะ
ค่ะอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
ครับ
พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ